สวัสดีค่ะ วันนี้เพจสรุปคำบรรยายเนติ Law Outline Jia นะคะ จะมาบอก scope ขอบเขตวิแพ่งเนติบัณฑิต2/74 ค่ะ ข้อสอบมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ แบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 2 เป็นเรื่องเขตอำนาจศาล ข้อ 3 ถึง 4 เป็นวิธีพิจารณาสามัญในศาลชั้นต้น ข้อ 5 เป็นเรื่องการอุทธรณ์ฎีกา ข้อ 6 การขอคุ้มครองชั่วคราว ข้อ 7 การบังคับคดี แล้วก็ข้อ 8 ถึงข้อ 10 เป็นกฎหมายพิเศษได้แก่ ข้อ 8 ล้มละลาย ข้อ 9 ฟื้นฟูกิจการ ข้อ 10 พระธรรมนูญศาลยุติธรรมค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าข้อสอบออกอะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจภาพรวมการดำเนินคดีแพ่งก่อนค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ step ที่ 1 การยื่นฟ้องมี 2 แบบ ถ้าเป็นคดีมีข้อพิพาท มีโจทก์มีจำเลย มีคู่ความฝ่ายที่ 3 ก็ต้องยื่นฟ้องตามมาตรา 4 อนุ 1 ถ้าเป็นคดีไม่มีข้อพิพาทแต่มีความจำเป็นใช้สิทธิทางศาลก็ต้องยื่นคำร้องตามมาตรา 4 อนุ 2 step ต่อมาฟ้องที่ศาลไหนเราก็ต้องมาดูเขตอำนาจศาล พวกมาตรา 4 4 ทวิ 4 ตี 4 จัตวา อะไรพวกนี้อะค่ะ การยื่นคำฟ้องก็ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามมาตรา 172 คือโจทก์ต้องบรรยายโดยแจ้งชัดถึงข้อหาสภาพเป็นข้อหาและคำขอบังคับค่ะ step ต่อมาหลังจากยื่นฟ้องแล้วจำเลยต้องยื่นคำให้การภายใน 15 วันตามมาตรา 177 หรือจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ตามมาตรา 179 ถ้าจำเลยไม่ยื่นคำให้การผลจะเป็นไปตามมาตรา 197 ถึง 199 ค่ะ step ต่อมาเมื่อจำเลยยื่นคำให้การแล้วศาลจะชี้2สถานคือกำหนดประเด็นข้อพิพาท หลังจากนั้นจะเป็นการนัดสืบพยานซึ่งมี3กรณี กรณีที่1คู่ความไม่มาศาลเลย คือทั้งสองฝ่ายไม่มีใครมาเลย ผลจะเป็นไปตามมาตรา 201 กรณีที่2โจทก์ไม่มาศาล โจทก์ก็จะขาดนัดพิจารณา ผลเป็นไปตามมาตรา 202 กรณีที่3จำเลยไม่มาศาล จำเลยก็จะเป็นผู้ขาดนัดพิจารณา ผลเป็นไปตามมาตรา 204 ทีนี้ในระหว่างการดำเนินคดีเนี่ยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจำเลยจะแบบแอบขายทรัพย์ไปก่อนหรือเปล่า จึงต้องมีวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา เพื่อแบบระงับไม่ให้เขาเอาทรัพย์ไปขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ step ต่อมาเป็นการแถลงการปิดคดีตามมาตรา 186 คือคู่ความแต่ละฝ่ายได้สรุปพยานหลักฐานของฝ่ายตนเองว่าพยานหลักฐานไหนที่ทำให้เชื่อมั่นว่าตนจะชนะคดี หลังจากนั้นก็จะเป็นการทำคำพิพากษา ถ้าพิพากษาแล้วไม่พอใจสามารถอุทธรณ์ได้ภายใน1เดือน ถ้าหลังจากศาลอุทธรณ์พิพากษาแล้วไม่พอใจก็ขออนุญาตฎีกาค่ะ ในแต่ละ step หลังจากทำคำพิพากษาแล้วก็จะเป็นการบังคับคดี ก็จะเป็นการสิ้นสุดกระบวนการวิแพ่งที่บังคับคดีนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าข้อสอบ10ข้อ ออกอะไรบ้างข้อ1นะคะ คาบเรียนที่บรรยายจะเป็นวิแพ่งภาค1ของท่านอาจารย์สิริชัยสิริกุลบรรยายวันศุกร์คาบแรกอะค่ะ ท่านอาจารย์บอกว่าสโคปที่ออกข้อสอบได้ก็จะเป็นพวกเขตอำนาจศาลก็ดูว่าฟ้องที่ศาลไหนฟ้องให้ถูกศาลอะไรอย่างนี้ เกี่ยวกับการตรวจคำคู่ความ การชี้ขาดเบื้องต้นปัญหาข้อกฎหมายกระบวนพิจารณาผิดระเบียบคู่ความมรณะและการร้องสอดมาตราเจก็ใส่ไว้ให้นะตามที่ท่านอาจารย์บอกแล้วนะคะ ข้อ2คาบเรียนที่บรรยายจะเป็นวิแพ่งภาค1ของท่านอาจารย์อำนาจพวงชมพูและท่านอาจารย์สมชัยทีฆอุตมากร บรรยายวันอังคารเวลา 9:50 ถึง 11:30 น.ท่านอาจารย์ก็บอกว่าสโคปที่ออกข้อสอบได้ก็จะเป็นพวกคำพิพากษาตามยอมห้ามพิพากษาเกินคำขอการขอแก้ไขคำพิพากษาการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำคำพิพากษาผูกพันคู่ความและฟ้องซ้ำ ข้อ3คาบเรียนที่บรรยายจะเป็น วิแพ่งภาค2ของท่านอาจารย์สมชายพงศธาและท่านอาจารย์ทองทานเหลืองเรืองรองนะคะบรรยายวันพุธเวลา 9:50 ถึง 11:30 น.ท่านอาจารย์บอกว่าก็สโคปที่ออกข้อสอบได้ก็จะเป็นพวกฟ้องแย้งมาตรา177ฟ้องซ้อน173ทิ้งฟ้อง174 176แก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องคำให้การ179และถอนฟ้องมาตรา175ก็ลองไปดูในเรื่องพวกนี้นะคะแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นยังไงเช่น ฟ้องซ้อนคดีที่1โจทก์ฟ้องจำเลย คดีอยู่ระหว่างพิจารณาแล้วโจทก์ก็มาฟ้องเป็นคดีที่2อีกเอามาซ้อนกันนะคะก็เป็นฟ้องซ้อนส่วนฟ้องซ้ำนี่คือคดีแรกถึงที่สุดไปแล้วเอาเรื่องเดียวกันมาฟ้องอีก ข้อ4นะคะขอบเขตที่บรรยายก็จะเป็นวิแพ่งภาค2ของท่านอาจารย์นพพรโพธิรังสียากรและท่านอาจารย์จันยาจีระเรืองรัตนาบรรยายวันพุธคาบสุดท้ายค่ะ ข้อสโคปที่จะออกข้อสอบได้ก็จะเป็นพวกขาดนัดยื่นคำให้การขาดนัดพิจารณาพวกคดีมโนสาเร่คดีมีทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาท ค่ะ ขาดนัดพิจารณา แบ่งเป็น3กรณีกรณีที่1มาตรา201คู่ความทั้งสองฝ่ายขาดนัดพิจารณาศาลก็จะมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบความกรณีที่2โจทก์ขาดนัดพิจารณาเป็นไปตามมาตรา202นะคะศาลก็จะมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเว้นแต่จำเลยจะขอให้พิจารณา ชี้ขาดคดีนั้นไปฝ่ายเดียว ก็คือเขาดูแล้วว่าจำเลยเขาดูว่าคดีนี้เขาได้เปรียบถ้าเขา สืบไปฝ่ายเดียวเขาจะชนะอย่างเงี้ยค่ะศาลจะยกฟ้องเนาะ มาตรา203ผลของการจำหน่ายคดีคือห้ามโจทก์อุทธรณ์หรือขอพิจารณาคดีใหม่แต่ไม่ได้ห้ามจำเลยทำให้จำเลยสามารถอุทธรณ์คำสั่งจำหน่ายคดีได้ค่ะ มาตรา204เป็นเรื่องจำเลยขาดนัดพิจารณาให้ศาลพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีนั้นไปฝ่ายเดียว มาตรา206เป็นการขอพิจารณาคดีใหม่ก่อนศาลพิพากษามาตรา207เป็นการขอพิจารณาคดีใหม่หลังศาลพิพากษาค่ะ ก็ไปดูรายละเอียดของแต่ละมาตราดูนะคะ ข้อ5การอุทธรณ์ฎีกา คาบเรียนที่บรรยายก็จะเป็นวิแพ่งภาค3ของท่านอาจารย์อรรถนิติดิษฐอำนาจบรรยายวันศุกร์คาบสุดท้ายค่ะท่านอาจารย์บอกว่า วิชานี้ให้ดู sequence ให้ดีๆดูว่ามันเข้ามาตราไหนจากโจทย์อะค่ะเข้ามาตรา224ไหมเป็นเรื่องต้องห้ามไม่ให้อุทธรณ์ในข้อเท็จจริงหรือมาตรา225เป็นเรื่องที่ไม่ได้ว่ากล่าวกันมาในศาลชั้นต้นถ้าเป็นคำสั่งในระหว่างพิจารณาดูมาตรา226 227 228ค่ะ ก็แยกขาดออกมาจากการให้ดีๆนะคะอย่าให้สับสนปนเปกันท่านอาจารย์บอกไว้อย่างนี้ข้อ6เป็นเรื่องการขอคุ้มครองชั่วคราวคาบเรียนที่บรรยายเป็นของวิแพ่งภาค4ของท่านอาจารย์สมชายจุลนิตบรรยายวันอังคารคาบแรกค่ะ อาจารย์ก็แยกมาให้ว่าวิธีการชั่วคราวก็มี3กรณีกรณีที่1จำเลยขอคุ้มครองชั่วคราวก็เป็นไปตามมาตรา253 253ทวิกรณีที่2โจทก์ขอคุ้มครองชั่วคราวเป็นไปตามมาตรา254และกรณีที่3คู่ความขอคุ้มครองชั่วคราวในชั้นพิจารณาชั้นบังคับคดีนะคะ หลักการที่จำเลยจะขอคุ้มครองชั่วคราวก็คือว่า1โจทก์ไม่มีภูมิลำเนาในราชอาณาจักรแล้วก็ไม่มีทรัพย์สินอยู่ในราชอาณาจักรด้วย แล้วก็เป็นที่น่าเชื่อว่าถ้าโจทก์แพ้คดีแล้วจะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าธรรมเนียม ส่วนสิทธิ ที่โจทก์จะได้รับการขอคุ้มครองชั่วคราว คือแบบไม่อยากให้จำเลยเขาแบบขายทรัพย์หนีไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบโจทก์ก็จะขอยึดอายัดทรัพย์สินที่พิพาทขอให้ห้ามชั่วคราวไม่กระทำซ้ำหรือกระทำต่อไป ห้าม ให้นายทะเบียนระงับการจดทะเบียนให้จับกุมคุมขังจำเลยไว้ชั่วคราว หลักการที่ศาลจะพิจารณาตามมาตรานี้ศาลจะดูว่าคำฟ้องต้องมีมูลและมีเหตุผลเพียงพอค่ะ ต่อไปข้อ7การบังคับคดีคาบเรียนที่บรรยายจะเป็นวิแพ่งภาค4ของท่านอาจารย์ชัยยุทธศรีจำนงบรรยายวันพุธคาบเช้าคาบแรกนะคะ หลักการก็คือศาลที่จะมีอำนาจในการบังคับคดีคือศาลชั้นต้น ค่ะถ้าการจะร้องขอบังคับคดีนอกเขตศาลก็ จะต้อง ให้ศาลที่มีอำนาจในการบังคับคดีตั้งศาลอื่นบังคับคดีแทนเช่นศาลอยุธยาพิพากษาแล้วแต่ทรัพย์อยู่ที่ศาลจังหวัดปทุมธานีศาลที่จังหวัดอยุธยาก็ต้องส่งคำบังคับไปบอกเขาที่ศาลจังหวัดปทุมอย่างเงี้ยค่ะ 2เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจยื่นต่อศาลที่บังคับคดีแทนหรือ3เจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานศาลที่จะมีอำนาจบังคับคดีแทนทราบพร้อมสำเนาหมายบังคับคดี หลักการบังคับคดีคือ10ปีนับแต่มีคำพิพากษานะคะ ก็ไปดูรายละเอียดย่อยๆดูด้วยนะคะ ว่าอันไหนดำเนินการผ่านเจ้าพนักงานบังคับคดีอันไหนดำเนินการผ่านศาลอะไรพวกนี้ หนี้เงินหนี้ขับไล่รื้อถอนอะไรพวกนี้ค่ะ ต่อไปข้อ8เป็นกฎหมายพิเศษแล้วนะคะกฎหมายล้มละลายคาบเรียนที่บรรยายจะเป็น คาบเรียนของท่านอาจารย์ชีพจุลมนและท่านอาจารย์กนกจุลมนค่ะบรรยายวันอังคารคาบสุดท้าย ท่านอาจารย์บอกว่าให้ไปฟังสัก2วีคสุดท้ายอะค่ะก็น่าจะเป็นแนวทางในการทำข้อสอบ ได้ดี ค่ะ ถ้าอันนี้จะออกเจ้าหนี้2คนก็เจ้าหนี้มีประกัน1คนเจ้าหนี้ไม่มีประกัน1คนอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องลูกหนี้ที่เป็นนิติบุคคลก็ดูมาตรา88 89ถ้าเป็นเรื่อง เอาวิแพ่งมาเชื่อมกับล้มละลายนะคะวิแพ่งที่เชื่อมได้ก็แบบมาตรา93 145 148 225เชื่อมด้วยมาตรา14ของพรบจัดตั้งศาลล้มละลายและวิธีพิจารณาคดีล้มละลายค่ะ เรื่องการจัดการทรัพย์สินและกิจการของลูกหนี้ก็คือ มาตรา24บทห้ามลูกหนี้กระทำการใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินและกิจการมาตรา22การจัดการทรัพย์สินและกิจการของลูกหนี้อยู่ในอำนาจของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะคะ ประมาณนี้ลองไปดูรายละเอียดกันดูนะ ข้อ9การฟื้นฟูกิจการหลักเกณฑ์ก็คือเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวที่ศาลล้มละลายกลางแล้วลูกหนี้ขอฟื้นฟูกิจการเขาบอกว่าเขายังมีทางชำระหนี้อยู่ขอดำเนินกิจการต่อไปก็จะต้องตั้งผู้ทำแผนพอทำแผนเสนอต่อศาลล้มละลายกลางแล้วศาลเห็นชอบก็จะแบบมีผู้บริหารแผนมาจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้ พวกมาตราที่ออกข้อสอบก็แบบก็90ทับอะไรเป็นต้นไปยาวเลยเนี่ยค่ะ ก็ลองไปดูรายละเอียดกันดูนะคะ อันนี้เป็นบอกขอบเขตเนาะ <laughs> ข้อ10ค่ะพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรามีไม่เยอะมากนะคะถ้าอาจารย์บอกว่าปีที่แล้วออกเกี่ยวกับคดีอาญาปีนี้ระวังจะออกคดีแพ่งนะ พวกที่ออกข้อสอบแล้วแบบมาตรา17ศาลแขวงมีอำนาจอะไรพิจารณาพิพากษาคดีทำการไต่สวนมีคำสั่งใดๆซึ่งผู้พิพากษาคนเดียวมีอำนาจตามที่กำหนดไว้ในมาตรา24 25มาตรา25วรรค1ในศาลชั้นต้นผู้พิพากษาคนเดียวเป็นองค์คณะมีอำนาจเกี่ยวแก่คดีซึ่งอยู่ในอำนาจศาลนั้นอนุ4พิจารณาพิพากษาคดีแพ่งซึ่งราคาทรัพย์สินที่พิพาท จำนวนเงินไม่เกิน 300,000 บาทวรรค2ผู้พิพากษาประจำศาลไม่มีอำนาจตามอนุ3อนุ4อนุ5นะคะ ก็ดูไว้นะคะ ตามที่ดอกจันไว้ให้นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้าเป็น25วรรค1อนุ4คดีแพ่งดูทุนทรัพย์ไม่เกิน 300,000 บาทแต่ถ้าเป็นคดีอาญาดูอัตราโทษ ถ้าอำนาจพิจารณาคือคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเป็นอำนาจในการพิพากษาคือลงโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะแพทเทิร์นการออกข้อสอบมี3แบบคือออกอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียวในศาลชั้นต้นอำนาจขององค์คณะผู้พิพากษา2คนตามมาตรา25 26ผูกกับเหตุสุดวิสัยและเหตุจำเป็นอื่นอันไม่อาจก้าวล่วงได้ ตามมาตรา28 29 30 31ผูกกับผู้ทำการแทนของหัวหน้าศาลมาตรา9การไต่สวนการนั่งพิจารณาทำคำพิพากษาคำสั่งโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ค่ะแล้วก็แบบพวกการจ่ายการโอนสำนวนการพิจารณาคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาค่ะ วิชานี้คาบเรียนที่บรรยายจะเป็นระบบศาลและพระธรรมนูญศาลยุติธรรมของท่านอาจารย์สราวุธเบญจกุลและท่านอาจารย์อนันต์ชุมวิสูตรบรรยายวันศุกร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2:10 น.นะคะเมื่อกี้ลืมบอกเนาะ I feel full กิจการนะคะ คาบเรียนที่ออกที่บรรยายก็จะเป็นของท่านอาจารย์วิชามหาคุณและท่านอาจารย์เอื้อนขุนแก้วบรรยายวันพุธนะคะเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2:10 น.เหมือนกันค่ะก็สโคป ขอบเขตก็10ข้อประมาณนี้นะคะท่านอาจารย์บอกว่า ท่านอาจารย์คาบกลางวันไม่ได้เป็นผู้ออกข้อสอบแต่เพียงผู้เดียวมีท่านอาจารย์ภาคค่ำมาออกข้อสอบด้วยและมีคณะกรรมการมาด้วยดังนั้นท่านอาจารย์จึงให้ดูไปให้ครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะครอบคลุมได้แยกมาตราแต่ละอย่างให้ดีๆจำหลักไปให้ดีๆอ่านฎีกาออกไม่เกินคำบรรยายค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าท่านอาจารย์ก็จะแบบบอกสโคปมองว่าแบบมันจะออกตรงไหนได้บ้าง Jia เข้าเรียนมาก็ เอามาฝากได้ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยกับสนามนี้ สนามเนติหรือว่าสนามอื่นๆค่ะ ก็ Jia ยังเป็นนักเรียนอยู่ แล้วก็ มีความคิดที่แบบอยากจะแบ่งปัน ถ้าสมมติว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ขอให้ทุกคนโชคดีสอบผ่าน ได้เป็นเนติบัณฑิตสมหวังดังใจ แล้วก็ท่านอื่นที่จะสอบสนามอื่นๆ ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ